วิธีสังเกตนะคะว่าเขาใช่คู่ทวินเฟลมตัวจริงๆของเราหรือไม่ คนที่เรารู้สึกกับเขา คนที่เราคบอยู่เขาใช่หรือไม่นะคะ อันนี้เอาจากประสบการณ์ส่วนตัวแล้วคนที่เข้ามาปรึกษานะคะ เพราะว่าทวินเฟลมส่วนใหญ่จะมีลักษณะคล้ายๆกัน จะเจออะไรที่มันเหมือนกันคล้ายๆกันค่ะ จากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ หลังจากที่ได้เจอคู่ทวินเฟลมแล้ว ช่วงแรกๆก็จะไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาอะค่ะ ใช้ระยะเวลาประมาณ ห้าถึงหก เดือนค่ะ ถึงเริ่มรู้สึกกับเขา อยู่ดีๆก็รู้สึกโดยไม่มีสาเหตุนะคะ รู้สึกชอบเขา รู้สึกดี รู้สึกอยากเห็น อยากเจอเขาบ่อยๆอะค่ะ อาการเหล่านี้จะเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ โดยที่ไม่รู้ตัว ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าชอบเขาเพราะอะไร รู้สึกแบบนี้ ตอนไหนแบบนี้ค่ะ และความรุนแรงนั้นก็เพิ่มทวีคูณขึ้นเรื่อยๆพอหลังจากที่เริ่มมีอาการเหล่านี้นะคะ เริ่มรู้สึกดีกับเขามากขึ้นเรื่อยๆ ก็จะเริ่มฝันแล้วค่ะ เริ่มจะฝันถึงเขาถี่มากๆ เกือบทุกคืนเลย แล้วตัวเขาเนี่ยแหละค่ะ จะวนเวียนเข้ามาในชีวิตของเราอยู่เรื่อยๆเลย แต่เขาจะวนเวียนสักชั่วระยะหนึ่งอะค่ะ สักพักหนึ่ง แล้วเขาก็จะเริ่มหายไป เริ่มหนีออกห่างไปจากเราอะค่ะ พอหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเริ่มเห็นคนที่เหมือนเขา เห็นอะไรมันเหมือนเขา แทบจะทุกวันเลยค่ะ เรียกว่าทุกวันเลยก็ได้ และวันหนึ่งเห็นหลายรอบเหมือนกันนะคะ ก็อย่างที่เคยบอกหลายๆคลิปนะคะ ที่ว่าเห็นคนเหมือนเขา คนชื่อเหมือนเขา คนบุคลิกรูปร่างหน้าตาเหมือนเขา คนแต่งตัวเหมือนเขา อะไรแบบนี้ค่ะ เห็นอะไรก็ได้ แต่ละคนจะเห็นไม่เหมือนกัน จะเห็นแตกต่างกันไปได้ค่ะ แต่ว่าเห็นจากคนอื่นนะคะ เห็นในที่นี้ก็คือเห็นจากคนอื่นบ้าง เห็นเกี่ยวกับตัวเขาบ้าง แต่ส่วนใหญ่เลยจะเห็นจากคนอื่น จะมีอะไรเกี่ยวกับเขามาตอกย้ำให้เราได้เห็นอยู่เรื่อยๆ ทำให้เราไม่สามารถลืมเขาได้ค่ะ ไม่ว่าจะออกไปข้างนอกก็เห็น ไม่ว่าจะอยู่ในบ้านก็เห็น ดูทีวีเลื่อนฟีด เลื่อนโทรศัพท์อะไรก็ได้ค่ะ จะเห็นอะไรเกี่ยวกับเขาอยู่เรื่อยๆค่ะ อาจจะเป็นในแนวของข้อความบทเพลงต่างๆ แบบนี้ค่ะ ได้หมดแต่สิ่งเหล่านั้นจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้จดจ่อนะคะ จะเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ได้ไปจดจ่อหรือสังเกตนะคะ จะเห็นเองเลย จนทำให้เราแปลกใจเลยอะค่ะ และทำให้คนข้างๆของเราแปลกใจด้วย ถ้าเราเล่าให้ใครบางคนฟังนะคะ คนที่อยู่ข้างๆเราเขาจะรู้สึกว่าแปลกใจเช่นกันกับเรา เพราะเห็นบ่อยมากๆค่ะ ถ้าคนไหน ถ้าคู่ไหนเป็นการสื่อกันในรูปแบบของความฝันนะคะ จะฝันถึงกันถี่มากเกือบทุกคืนเลยค่ะ และความฝันต่างๆที่เราฝันถึงเขา นั่นแหละค่ะ เป็นสิ่งที่เขาอยากพูดอยากทำกับเรา แต่เรื่องจริงเขาไม่สามารถทำได้ค่ะ การสื่อถึงกันไม่ใช่การเจ็บจักกะหัวใจนะคะ การสื่อถึงกันจะมาในรูปแบบของทางด้านจิตวิญญาณนะคะ จะการเจ็บจักกะหัวใจหรือว่าจะเป็นการ เป็นอะไรก็ได้เกี่ยวกับร่างกายของเรา อันนั้นคือการรับพลังงานค่ะ ถ้าหากว่าเราเจ็บจักระหัวใจนะคะ ให้เราไปตรวจก่อนเลยอันดับแรก ว่าเรามีโรคอะไรหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็น่าแสดงว่าถ้าคุณใช่ทวินเฟลมจริงๆ ก็มีโอกาสได้ที่คุณจะสามารถรับพลังงานกันได้ แต่อาจจะเป็นถ้าเป็นในช่วงแรกๆนะคะ จะรับพลังงานกันได้แบบห่างๆค่ะ ถ้าทั้งสองฝ่ายตื่นรู้แล้วรับใจซึ่งกันและกันแล้วจะสามารถรับพลังงานกันได้ในทุกๆวันค่ะ การที่เราเจ็บจี๊ดที่หัวใจไม่ได้การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะว่าเราคือคู่ทวินเฟลมและเราสามารถสื่อสารทางจิตวิญญาณกันได้ค่ะ ทวินเฟลมจะมีอะไรหลายๆอย่างที่ซับซ้อนมากๆค่ะ ที่เราไม่สามารถมองแค่จุดเดียวสังเกตแค่จุดเดียวแล้วคิดว่าตัวเราคือทวินเฟลมอะค่ะ คนที่เป็นทวินเฟลมตัวจริงๆนะคะ กว่าที่เขาจะแน่ใจกว่าที่เขาจะรู้ว่าเขาใช่ทวินเฟลมตัวจริงหรือไม่ ค่อนข้างนานมากๆค่ะ หลายปี สองถึงสาม ปีจนกว่าคู่ทวินเฟลมของเราจะเริ่มตื่นรู้และรับใจแล้วค่ะ แล้วเขาจะเริ่มเข้าหาเราเรื่อยๆ การแสดงออกของเขาจะทำให้เรารู้ว่าเขารู้สึกยังไงกับเรา เขากำลังอยู่ในสถานการณ์ไหน นั่นแหละค่ะ เราถึงจะแน่ใจว่าเรากับเขาคือคู่ทวินเฟลมกันตัวจริงค่ะ แต่คนส่วนใหญ่นะคะ อาจจะสับสนว่าการที่เราไม่สามารถเอาเขาออกจากหัวได้ หรือว่าคิดถึงเขา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือ ยี่สิบสี่ทับเจ็ด เนี่ยค่ะ นั่นแสดงว่าเขาคือคู่ทวินเฟลมของเรา อันนี้คือหลักที่ผิดมากๆค่ะ เพราะไม่ว่าจะเป็นคู่ประเภทไหนก็จะอยู่ในหัวของเราเช่นกันค่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ทวินเฟลมจะสามารถสื่อสารกันได้ จะมีอะไรเกี่ยวกับเขาเข้ามาวนเวียนในชีวิตของเราตลอด จะสื่อสารกันได้ในทุกๆวันค่ะ ซึ่งคู่ประเภทอื่นไม่สามารถทำได้ สิ่งที่คุณสังเกตได้เลยว่าเขาใช่คู่ทวินเฟลมของคุณหรือไม่ หนึ่ง คุณต้องสื่อสาร สื่อโทรจิต และรับพลังงานกับเขาได้ในทุกวันค่ะ และข้อที่สองนะคะ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาเยียวยาตัวเองในทุกๆด้าน ไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคปัญหาใดๆก็ตาม อุปสรรคปัญหานั้นๆค่ะ ที่จะช่วยเปลี่ยนแปลงพัฒนาเยียวยาคุณให้เป็นคนที่ดีขึ้นค่ะ ทวินเฟลมตัวจริงๆ เขาจะใช้เวลานานมากค่ะ กว่าเขาจะแน่ใจว่าเขาคือคู่ทวินเฟลมกันตัวจริงๆ